สวัสดีครับ พบกับเช้านะครับ วันพุธที่ แปด ตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับ ช่องพระดีพุทธคุณสูง อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับ วันนี้มีพระสมเด็จนะครับ มาแบ่งปันกันในราคาองค์ละ สองร้อย บาทนะครับ สนใจโทร ศูนย์ หก สอง ห้า หก ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง นะครับ รับชมองค์ที่หนึ่งได้เลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ จะเป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จลงรักทองนะครับ สวยๆกันเลยนะครับ พิมพ์ทรงสวยเนื้อหาชัดเจนนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่สองนะครับ <coughs> องค์ที่สองก็ลงรักทองสวยๆนะครับ เนื้อหาชัดเจนนะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนนะครับ องค์นี้ ด้านหลังนะครับ ขององค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองนะครับ ต่อไปองค์ที่สามนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อสีขาวนะครับ พิมพ์ทรงสวยนะครับ เนื้อหาชัดเจนนะครับ ซุ้มสวยนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ ขององค์ที่สามนะครับ องค์ที่สามนะครับ ต่อไปองค์ที่สี่นะครับ องค์นี้ก็พิมพ์ทรงสวยนะครับ จะมีความแตกลายงาตามผิวพระนะครับ สวยๆกันเลยนะครับ เนื้อหาชัดเจนนะครับ องค์นี้ พิมพ์ทรงชัดเจนครับ ด้านหลังจะเป็นตาแผ่นดินนะครับ องค์ที่สี่นะครับ องค์ที่สี่นะครับ ต่อไปองค์ที่ห้านะครับ องค์นี้ก็พิมพ์ทรงสวยนะครับ เนื้อหาชัดเจนนะครับ ด้านหลังนะครับขององค์ที่ห้านะครับ องค์ที่ห้านะครับ องค์ที่หกนะครับ จะเป็นพระสมเด็จนะครับ จะเป็นเนื้อออกสีดำนะครับ พิมพ์ทรงสวยนะครับ เนื้อหาชัดเจนนะครับ ด้านหลังขององค์ที่หกนะครับ องค์ที่หกนะครับ ต่อไปองค์ที่เจ็ดนะครับ องค์นี้เนื้อหามวลสารชัดเจนนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ พิมพ์ทรงสวยเนื้อสวยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ องค์ที่แปดนะครับ ด้านหลังขององค์ที่แปดนะครับ องค์ที่แปดนะครับ องค์ที่เก้านะครับ องค์นี้ก็พิมพ์ทรงสวยนะครับ ซุ้มสวยนะครับ เนื้อหาชัดเจนนะครับ องค์นี้ เป็นพระเนื้อสวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่เก้านะครับ ด้านหลังนะครับก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ ขององค์ที่เก้านะครับ องค์ที่เก้านะครับ องค์ที่สิบนะครับ ด้านหลังขององค์ที่สิบนะครับ องค์ที่สิบนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ องค์นี้เป็นพระเนื้อเก่าๆนะครับ พิมพ์ทรงสวยนะครับเนื้อสวยกันเลยนะครับเนื้อหาชัดเจนนะครับองค์นี้องค์ที่สิบนะครับ เอาองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ ด้านหลังจะเป็น เม็ดตุ่มกลมๆนะครับองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ ปิดท้ายนะครับกับวันนี้องค์ที่สิบสองนะครับจะเป็นพระสมเด็จฐานแซมนะครับ จะมีความแตกลายงาสวยๆกันเลยนะครับ พิมพ์ทรงของท่านก็ชัดเจนนะครับทรงซุ้มทรงอะไรชัดเจนกันหมดนะครับไม่มีรอยแตกรอยบิ่นนะครับ มีความแตกลายงานะครับเป็นขององค์พระนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ ด้านหลังของท่านก็จะสวยเนียนประมาณนี้กันเลยนะครับขององค์ที่สิบสองนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ ชอบองค์ไหนนะครับสนใจองค์ไหนปิดตามหมายเลขได้เลยนะครับวันนี้มีทั้งหมดสิบสององค์สิบสองรายการนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า หก ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง นะครับ หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับทางเรามีบริการโอนเงินและเก็บเงินปลายทางนะครับจัดส่งฟรีทุกรายการนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ